โกโก้บอนนี่สวัสดีค่ะ บอนนี่ว่าหัวข้อวันนี้อ่ะเป็นอะไรที่ใครหลายๆคนจะต้องรอคอยกันอยู่แน่เลย อืม นั่นก็คือโปรแกรมวาดรูปอันไหนดี คือเดี๋ยวนี้นะ โปรแกรมวาดรูปมันก็มีเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ ราคาก็ต่างกัน ฟังก์ชันก็ต่างกัน แล้วที่นี่อ่ะอันไหนมันดียังไง แล้วเราจะเลือกใช้อันไหนดีให้เหมาะกับงานของเรา วันนี้บอนนี่จะเอาโปรแกรมยอดนิยมมาตีแผ่ให้ฟังเองค่ะ พร้อมยัง ไปดูกันเลย โปรแกรมที่หนึ่ง Photoshop โปรแกรมใหญ่สุดครบวงจรอมตะนิรันดร์กาล เป็นโปรแกรมที่สามารถวาดรูปได้ครบวงจรอันแรกของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ Photoshop เนี่ยด้วยความที่ตอนแรกมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อวาดรูปโดยตรง แต่หลักๆ คือเอาไว้แต่งภาพแล้วก็ทำเอฟเฟกต์ต่างๆ ค่ะทำให้หลายๆอย่างอาจจะมีความซับซ้อน เช่น ปุ่มเต็มไปหมด แบบอะอะไรกันอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วก็แบบว่าทำให้แบบกลายเป็นโปรแกรมเทพซ่าที่ต้องใช้การฝึกฝนระยะหนึ่ง จึงจะสามารถดึงศักยภาพของโปรแกรมออกมาได้เต็มที่ค่ะ ถึงอาจจะไม่ได้มีฟังก์ชันสนับสนุนการวาดโดยตรง แต่ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่ทำงานแบบ professional ได้เลย ส่วนราคาก็ตามคุณภาพ แบบรายเดือนแพ็คคู่เช่ากับ Lightroom อยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า บาทต่อเดือนค่ะโปรแกรมที่สอง Paint Tool Sai เป็นโปรแกรมที่สายวาดทุกคนจะต้องเคยได้ยินมากในเรื่องการใช้งานง่าย และก็เหมาะกับการเริ่มต้นค่ะ แม้กระทั่งมือโปรหลายๆคนก็ยังใช้โปรแกรมนี้วาดภาพทำงานกันอยู่เลยนะคะ ที่มันง่ายก็เพราะเรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมสำหรับวาดรูปโดยตรงเลย มี brush ที่ใช้งานง่าย ปรับแต่งได้อิสระ ถ้าใครอยากลองฝึกวาดรูปในคอมพิวเตอร์ก็มาลองที่โปรแกรมนี้กันก่อนได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยมีคนเข้าใจผิดกันเยอะแยะเลยว่า Sai มาเป็นโปรแกรมฟรี ไม่ใช่ค่ะ ความจริง Sai เป็นโปรแกรมสำหรับขาย เป็นมาโดยตลอด สามารถซื้อแบบถูกลิขสิทธิ์ถาวรได้ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ที่เว็บไซต์ของ Paint Tool Sai เลยนะคะ โปรแกรมที่สาม โอ้โห มาถึงพระเอกของเราแล้ว มาถึงโปรแกรมวาดรูปสุดโกงสุดฮิตแห่งยุคกับ Clip Studio ค่ะ หรือที่เราเรียกสั้นๆกันว่า Clip Studio คือทุกคนมันโหดมาก มันโกงมาก จนกลายเป็นที่นิยมสูงสุดสำหรับสายวาดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แถมยังมี cloud ส่วนตัวให้เราย้ายไปทำเครื่องอื่นได้ชิวๆอีก โอ้โห มันจะมีอะไรมากกว่านี้ได้อีก ที่แตกต่างจากโปรแกรมอื่นก็คือมี brush หลากหลายให้โหลดใช้ได้ ใช้ สาม ดี เข้ามาช่วยวาดได้ ทำแอนิเมชันได้ แถมยัง support การวาดมังงะและเว็บตูนได้ดีที่สุดแล้วค่ะ ข้อเสียเพียงอย่างเดียวคือใส่ฟอนต์ไทยไม่ค่อยได้ ราคาก็สุดคุ้มค่ะ ซื้อครั้งเดียวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ มีลดแลกแจกแถมเรื่อยๆกันเลยรอลดราคากันก็ได้นะคะ หรือจะซื้อแบบ iPad รายเดือนก็ได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทต่อเดือนค่ะ อันดับที่สี่ Procreate เป็นโปรแกรมที่เราสามารถใช้ในระบบ iOS เพื่อพวก iPad iPhone ได้เท่านั้นนะคะ เน้นในการพกพาค่ะ แต่ว่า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 นะ ความสามารถมันไม่ได้พกพาเลยค่ะทุกคน ด้วยความที่มันมีฟังก์ชันส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกซ่อนไว้ด้วยคีย์ลัดเพื่อให้เหมาะกับหน้าจอขนาดเล็กในการพกพา ทำให้ต้องฝึกฝนหรือว่าแบบเอ้ยครูพักลักจำนิดหน่อยพอสมควรกว่าจะชินแล้วก็ดึงความสามารถของแอปออกมาได้เต็มที่ค่ะ โปรแกรมนี้ถือว่าคุ้มแล้วก็ทำได้หลากหลายเลยนะคะแทบจะเทียบเท่าคอมพิวเตอร์เลยค่ะ เนี่ยตีเปอร์ทำแอนิเมชันก็ได้ ในอนาคตเนี่ยกำลังจะมีเวอร์ชันที่วาดสามมิติออกมาได้ด้วยค่ะ เอ้ยไม่มันออกมาแล้วด้วยนะ เฮ้ยเวอร์ชันสามมิติแบบว่าลง texture สามมิติของ Procreate ออกมาแล้วนะคะ เมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะ ไปตามกันได้ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท อัปเดตฟรีตลอดชีพ คุ้มมาก ซื้อเถอะ ต่อไปเป็นโปรแกรม MediBang ค่ะ เป็นโปรแกรมวาดรูปที่สามารถใช้ได้ทั้งใน iPad แล้วก็ในคอมเลยค่ะ เป็นโปรแกรมฟรี วันนี้ลองแล้วขนาดฟรียังมีฟังก์ชันดีๆให้ใช้งานเยอะแยะเลยอะใช้ทำ Full ซี จี ได้เลยนะเนี่ย สุดยอดสำหรับคนที่อยากลองวาดภาพ และอยากใช้ซอฟต์แวร์ถูกลิขสิทธิ์ แต่ยังไม่อยากเสียเงินซื้อโปรแกรมก็ลอง MediBang กันง่ายค่ะ ใช้งานง่าย ครบครันคล้ายๆกับ Clip Studio ผสม PaintTool SAI เลยค่ะ ฟรีด้วย โปรแกรมใน iPad ก็ได้ ในคอมก็ได้ เอ้ย รออะไรอยู่โหลดเลย สุดท้ายนะคะ Peenstorm Studio ค่ะ เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างเงียบๆอยู่ในซอกเลยไม่กล้ามีคนรู้จัก <laughs> แต่บอนนี่ลองใช้แล้วหน้าตามันอาจจะดูหยุบหยับไปหน่อยนะคะ แต่ว่าโปรแกรมนี้นอกจากวาดรูปปกติปกติได้ มันยังมี brush ที่เสกฉากหลังแบบธรรมชาติได้ไวมากๆ โอ้ว้าว ก็คือแบบว่าเราสามารถแบบสะบัด brush ครั้งเดียวได้ป่าออกมาทั้งป่า ใช่ แล้วทีนี้แบบว่าเขาก็เคลมว่าเป็นโปรแกรมที่ brush สีน้ำมันเหมือนจริงที่สุดด้วยค่ะ เออ บอนนี่ก็ลองแล้ว เฮ้ย มัน มันได้จริงเลย เออ อาจจะเฉพาะทางไปหน่อย แต่ก็เอามาเป็นตัวเลือกเผื่อให้สำหรับคนวาดภาพที่เหมือนแบบว่าเป็นงานวาดจากสีน้ำสีน้ำมันจริงๆค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกร้อย บาทค่ะ โอเค ส่วนนี้ก็เป็นตารางสรุปคร่าวๆนะคะ ว่าแบบแต่ละอันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง แบบใช้ได้ดีแค่ไหน แล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่ค่ะ เอาไว้ให้เป็นตัวเลือกนะคะ อืม โอเค หมดไปแล้ว บอนนี่ใช้มาทุกอันที่เคยบอกแล้ว แต่เอาง่ายๆ คือถ้าอยากได้ครบวงจรแล้วคิดว่าไม่มีปัญหากับเรื่องหน้าตาโปรแกรมที่ซับซ้อนนิดหน่อย บอนนี่ก็แนะนำเป็น Clip Studio ค่ะ ส่วนใครที่เดินทางบ่อยๆ แล้วอยู่กับ iPad มากกว่า แล้วก็ไม่อยากซื้อ Clip Studio แบบรายเดือนก็แนะนำเป็น Procreate หรือว่า MediBang นะคะ ส่วนโปรแกรมอื่นๆ แล้วก็ลองใช้กันได้ตามโอกาสค่ะสำหรับคนที่เพิ่งวาดรูปแรกๆ อาจจะยังไม่ค่อยชิน แต่บอนนี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนฝึกฝนนะคะ จะรอดูผลงานนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วย วันนี้บอนนี่ก็ขอไปละค่ะ วันนี้จะไปวาดรูปต่อรอดูผลงานของบอนนี่ได้ทาง Twitter นะคะ อีขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย